พิทักษ์สยามตั้งเวทีแนวร่วมทยอยเข้าพื้นที่ชุมนุมขณะสอรสออกประกาศพื้นที่ควบคุมแจ้งแผนปฏิบัติการใช้แก๊สน้ำตาเฉพาะเหตุบุกพื้นที่หวงห้ามกระสุนยางเป็นมาตรการขั้นสุดท้าย สั่งเด้งห้าเสือสภ.คูคตสามสิบวันพร้อมตั้งคณะกรรมการสอบหลังเจอคลิปสามคนร้ายปล้นร้านอินเทอร์เน็ตคาดโทษมีเหตุไม่ไปตรวจถูกย้ายยกชุด เสนันถูกส่งโรงพยาบาลศิริราชหลังช็อกหมดสติแพทย์ชี้อาการวิกฤตเพราะโรคถุงลมโป่งพองผสมภาวะแพ้อากาศ เคี่ยวข่าวให้ข้น ค้นข่าวให้เข้ม กับ ข่าวข้นคนเนชั่น
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ข่าวข้นคนเนชั่นในค่ำคืนวันศุกร์วันนี้นะครับซึ่งทางกลุ่มผู้ชุมนุมเรียกว่าเป็นวันศุกร์ดิบนะพรุ่งนี้ก็จะมีการชุมนุมกันนะครับซึ่งความจริงแล้วตั้งแต่ตอนเย็นๆเนี่ยก็มีการ
ครับ ครับ
มาของผู้ที่จะมาร่วมชุมนุมแล้วเป็นร้อยเข้าใจว่าตอนนี้ก็คงเป็นหลักพันแล้ว
ครับ
นะฮะซึ่งก็มีการตั้งเวทีกันขึ้นมาตั้งแต่ช่วง เย็นๆนะครับโดยมีกลุ่มของกองทัพธรรมนะฮะที่ไปตั้งเต็นท์ไปตั้งเวทีปราศัยใหญ่ไปสร้างสุขานะครับห้องอาบน้ำมีฝ่ายเสบียงอาหารมีฝ่ายพยาบาลคือกองทัพธรรมเนี่ยเขาเขาจะพร้อมมาก
ใช่ฮะ
นะฮะตั้งแต่สมัยชุมนุมของ พันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตย
ครับ
นะครับแล้วก็ตอนตรวจเช็คไปตอนสองทุ่มนะครับผู้สื่อข่าวก็รายงานมานะครับว่ากลุ่มม็อบองค์การพิทักษ์สยามที่บริเวณลานพระบรมรูปทรงม้าก็เริ่มคึกคักนะครับมีเข้ามานะครับมาทั้งที่เวทีปราศัยมาตั้งเต็นท์ที่กองอำนวยการนะครับมากลางหน่วยพยาบาลนะครับแล้วก็มีผู้มาชุมนุมทยอยมาที่ลานพระรูป จากหลักร้อยก็เริ่มมากขึ้นมากขึ้นนะครับและในและบางส่วนเนี่ยก็ไปอยู่ที่สนามม้านางเลิ้งนะครับ
ครับ
โดยเป็นกลุ่มคนที่เดินทางมาจากต่างจังหวัดก็อาจจะไปอาบน้ำไปพักผ่อนอยู่ที่สนามม้านางเลิ้งก่อนนะครับก่อนจะมาสมทบในการชุมนุมใหญ่วันพรุ่งนี้นะครับ
ครับ
คนส่วนใหญ่นั้นเท่าที่ดูนะครับก็ ก็มีบางส่วนเป็นแฟนคลับของพันธมิตรนะครับของกองทัพธรรมนะฮะ แล้วก็มีบางส่วนก็เสื้อหลากสี
ครับ
นะก็มาร่วมชุมนุมด้วยนี่นะฮะ ซึ่ง ตลอด ทั้งอาทิตย์นี้ก็ว่าได้นะครับก็มีการสกัดของภาครัฐโดยเฉพาะทางเจ้าหน้าที่นะฮะ
ครับ
คำว่าสกัดเนี่ยก็หมายถึงว่าอาจจะไม่ได้สกัดโดยตรงแต่ก็ ตั้งด่าน ถนนทุกเส้นที่จะเข้ามาในกรุงเทพก็จะมีด่านของทางตำรวจนะฮะที่เยอะหน่อยนะครับก็ปทุมธานีอยุธยาปทุมธานีเนี่ยมีด่านถึงคือถนนทุกสายที่เข้ามาที่กรุงเทพมาจากปทุมเนี่ยต้องเจอด่านตำรวจแน่ๆนะครับไม่ว่าจะเป็นจุดตรวจถนนพหลโยธินขาเข้าถนนสายรังสิตนครนายกถนนสายพหลโยธินลำลูกกานะครับสายเสนาสายตลิ่งชันสุพรรณนี่มีหมดนะฮะ
อืม อืม
ก็จะตรวจสอบนะฮะตรวจทั้งรถทัวร์ด้วยนะฮะรถตู้รถกระบะด้วยตรวจค้นอาวุธนะฮะค้นหาเด็กที่อายุไม่ถึงสิบแปดนะครับแล้วก็จะมีการสอบถามว่าจะไปไหนยังไงนะครับ
ครับ
เช่นเดียวกันกับที่อยุธยานะครับอยุธยาก็มีการตั้งด่านตรวจที่ถนนสายเอเชียนะครับบริเวณด่านไม่เก็บเงินขาเข้ากรุงเทพตอนนั้นก็มีการตั้งด่านนะฮะซึ่งแล้วก็ยังไม่นับ
ครับ
ฝ่ายปกครองของกระทรวงมหาดไทยที่ตั้งแต่ ระดับผู้ว่าไปในอำเภอนะฮะไปกำนันไปผู้ใหญ่บ้านก็พยายามที่จะ
ใช่
เอ่อเข้ามา
เกลี้ยกล่อม
เกลี้ยกล่อม
เออ
อย่าให้มาร่วมชุมนุม
เออ
นะฮะ
อย่างอย่างที่จังหวัดสุรินทร์นี่นะครับเขานัดกันออกจากจังหวัดสุรินทร์เนี่ยคืนนี้ประมาณห้าทุ่มแล้วก็มีการนัดหมายกันที่อนุสาวรีย์พญาสุรินทร์ภักดีศรีณรงค์จางวาง ปรากฏว่า ทางแนวร่วมพิทักษ์สยามที่สุรินทร์เนี่ยเขาเล่าให้ฟังบอกว่า มีตำรวจนอกเครื่องแบบไปเยี่ยมเยียนที่บ้านแล้วก็พยายามที่จะโน้มน้าวให้ยกเลิกการเดินทางไปร่วมชุมนุม แนวร่วมบางคนเนี่ยถึงกับที่ว่าผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสุรินทร์เนี่ยไปเยี่ยมถึงบ้านเองก็มี
โอ้โห
เนี่ยฮะพยายามจะเกลี้ยกล่อมนะฮะ อย่างกรณีที่จังหวัดปทุมธานีเนี่ยที่มีการสกัดกั้นไม่ให้เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีไปร่วมชุมนุมแล้วก็มีการอ้างพรบคุ้มครองเด็กบอกว่าถ้าเด็กไปชุมนุมเนี่ยถือว่าผู้ปกครองเนี่ยละเมิดสิทธิเด็กนี่นะครับ วันนี้ทางทนายความกลุ่มแนวร่วมองค์การพิทักษ์สยามเนี่ยคุณประยงชัยศรีบอกว่า จริงๆเนี่ยจะไปอ้างพรบคุ้มครองเด็กเนี่ยไม่ได้ เพราะว่าตามรัฐธรรมนูญแล้วเนี่ย เขาก็สนับสนุนให้เยาวชนมีส่วนร่วมทางการเมืองเช่นเดียวกัน แล้วดูอย่างตอนที่กลุ่มเสื้อแดงมีการชุมนุมเมื่อปี ห้าสอง ห้าสาม เนี่ยก็เคยมีการใช้เด็กและคนแก่เป็นโล่กำบังมวลชนทำไมตำรวจไม่เห็นดูแลเลย
อืม
อืม
ดังนั้นเนี่ยถ้าไปดูกฎหมายรัฐธรรมนูญไม่มี มาตราไหนที่ระบุว่าห้ามเยาวชนอายุต่ำกว่า สิบแปด ร่วมชุมนุมทางการเมือง ดังนั้นจะไปอ้างพรบคุ้มครองเด็กซึ่งมีศักดิ์ต่ำกว่ารัฐธรรมนูญเนี่ยอันนี้ใช้ไม่ได้
ครับ
นะฮะ
อืมอืมอืม ที่รถไฟหาดใหญ่นะครับ
ครับ
กำลังของทางเจ้าหน้าที่ก็มีการขึ้นไปตรวจค้นสิ่งของต้องสงสัยและก็ของผิดกฎหมายบนขบวนรถไฟด้วยนะฮะส่วนมากแล้วก็จะมาจากสามจังหวัดชายแดนภาคใต้เตรียมที่จะเข้ามาชุมนุมในกรุงเทพนะฮะ พลเอกบุญเลิศแก้วประสิทธิ์นะครับเสอ้ายวันนี้ออกมาพูดถึงการชุมนุมที่จะมีขึ้นในวันพรุ่งนี้นะครับแล้วก็บอกนะครับว่า วันพรุ่งนี้เนี่ยนะฮะ จะมีการ สิ่งที่เสอ้ายจะนำมาก็คือ กรณีที่มีการจับจ้วงสถาบันเนี่ยนะฮะเสอ้ายบอกว่าพรุ่งนี้ผมจะมาแสดงให้เห็นไม่มีการตัดต่อทั้งสิ้นนะฮะ
อืม
ถ้าหากว่าเกิดเหตุอะไรตัวเองก็พร้อมที่จะรับผิดชอบนะครับ นั่นเป็นประเด็นหนึ่งที่ทำให้ต้องมีการชุมนุมกันรวมถึงมีการทุจริตนะฮะ รัฐบาลชุดนี้มีการทุจริตแต่เตรียมกู้เงิน สองจุดสอง ล้านล้านบาทซึ่งเป็นเงินที่มากกว่างบประมาณประเทศหนึ่งปี ถือว่าเป็นเรื่องที่ร้ายแรงอย่างมากนะครับแล้วก็บอกไว้อีกด้วยนะครับว่ารัฐบาลเนี่ยนะฮะนำกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจทั้งประเทศโดยเฉพาะจากพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้เข้ามาในกรุงเทพเพื่อที่จะปกป้องตัวเองโดยไม่คำนึงถึงความเสียหายที่จะเกิดขึ้นตามมานะครับ
อืม
ส่วนแผนเด็ดของการชุมนุม จะเกี่ยวข้องกับปัจจัยจำนวนมวลชนส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนแล้วก็อาจจะเกี่ยวข้องกับการล่าชื่อมวลชนเพื่อถอดถอนรัฐบาลชุดนี้
อืม
ครับ
ถ้าคนมาไม่ถึง ห้าหมื่น คนนะฮะเลิก แต่ตอนนี้รัฐบาลกำลังสร้างทำนบมหึมาขวางกั้นประชาชนไม่ให้เดินทางเข้ามา นี่นะฮะ
ครับ ก็แสดงว่า จะใช้จำนวนคนที่มาร่วมชุมนุมนั้นอาจจะมาเซ็นชื่อเพื่อถอดถอนรัฐบาลด้วย
ใช่
ถึงถือหลักเกณฑ์ ห้าหมื่น เป็นตัวตั้ง
อืม
นะครับ แล้วก็ทางด้านของกลุ่มผู้ชุมนุมนะครับเขาก็มีการเขาก็มีการ์ดของเขานะฮะ
ครับ
จะมีการดูแลมวลชนนะครับแบ่งเป็นชั้นๆไปตั้งแต่จะมีอย่างน้อยสามชั้นนะฮะตั้งแต่เปลือกไข่ก็คือรอบนอกมาไข่ขาวแล้วก็มาไข่แดงนะครับการดูแลมวลชนจะมีประมาณ สองพัน คนนะครับมาจากการ์ดของกลุ่มพันธมิตรเดิมเนี่ยที่มาช่วยสองร้อยกว่าคนก็มาจะจะมาตั้งด่านนะครับการชุมนุมก็จะปรับรูปแบบตามจำนวนผู้ที่จะมาเข้าร่วมนะครับซึ่งก็มีประสบการณ์มาพอสมควรนะครับ แล้วก็วันนี้นะฮะท่านผู้ชมครับวันนี้ก็มีประกาศของทางศูนย์อำนวยการรักษาความสงบเรียบร้อยนะครับซึ่งถือว่าเป็นประกาศ ครั้งแรกของ ภายใต้พรบความมั่นคงนะฮะ
ครับ
ที่ประกาศใช้เมื่อวานนี้จนถึงวันที่สามสิบนะฮะและรายละเอียดนั้นทั้งคนที่อยู่ในเขตดุสิตพระนครและป้อมปราบศัตรูพ่ายก็ต้องฟังนะฮะเพราะเขาจะมีรายละเอียดในวันนี้ก็มีการประกาศสลช สลสฉบับที่หนึ่งนะฮะห้ามบุคคลเข้าหรือต้องออกจากบริเวณพื้นที่อาคารหรือสถานที่ที่กำหนดนะครับก็คืออาคารทำเนียบรัฐบาลและรัฐสภาเว้นแต่ผู้ซึ่งได้รับอนุญาตหรือได้รับคำสั่งจากพนักงานเจ้าหน้าที่ห้ามบุคคลหรือกลุ่มบุคคลเข้าหรือต้องออกจากบริเวณพื้นที่นะครับ ดังต่อไปนี้เว้นแต่ผู้ซึ่งได้รับอนุญาตหรือได้รับคำสั่งจากเจ้าพนักงานนะฮะก็มีถนนเนี่ยนะฮะเก้าสายด้วยกันนะครับถนนราชดำเนินนอกตั้งแต่สะพานมัฆวานถึงแยกถนนศรีอยุธยาถนนลูกหลวงตั้งแต่สะพาน วิศวกรรมนฤมานถึงสะพานเทวกรรม นะครับถนนพิษณุโลกตั้งแต่แยกวังแดงถึงแยกพาณิชย์ถนนนครปฐมตั้งแต่สะพานอรไทยถึงแยกวัดเบญจมบพิตรนะครับถนนพระรามห้าตั้งแต่แยกพาณิชย์ถึงถนนลูกหลวง ถนนลิขิต ถนนราชวิถีตั้งแต่แยกการเรือนถึงแยกราชวิถีถนนพิชัยตั้งแต่แยกขัตติยานีถึงถนนราชวิถีถนนอู่ทองในตั้งแต่แยกอู่ทองในถึงลานพระราชวังดุสิตด้านหลังพระบรมรูปทรงม้านะครับ
ครับ
นี่ก็คือปิดถนนเยอะเลย
อืม
นะก็ก็จะว่าไปแล้วเป็นถนนที่อยู่ในสามเขตนี้แล้วก็เป็นถนนที่มุ่งไปที่ลานพระรูปหมดเลย
ใช่ครับ
นะฮะ
อืม
ฉะนั้นก็ เข้าใจว่า คำสั่งที่บอกว่าห้ามบุคคลหรือกลุ่มบุคคลเข้าหรือต้องออกจากบริเวณพื้นที่นะครับแล้วก็เป็นถนนนั้น แล้วก็บอกเว้นแต่ผู้ซึ่งได้รับอนุญาตถ้าสมมติมีรถขับเข้าไป
ครับ
และจะไปชุมนุมเจ้าหน้าที่จะอนุญาตไหม
อืม
นะฮะ
เออ
ถ้าไม่อนุญาตก็แสดงว่า ขัดขวางการชุมนุมโดยสันติ
อืม
ตามรัฐธรรมนูญนะฮะ
ครับ
นี่นะครับ แล้วก็มีข้อสามในประกาศนี้นะฮะให้ผอรมนผอสอรสหรือผู้ซึ่งได้รับมอบหมายเป็นเจ้าพนักงานเป็นผู้ดำเนินการตามประกาศนี้ก็โอเคนี่ก็ตามสภาพนะฮะ
อืม
อืมอืม
อันนี้ถือว่าเป็นประกาศฉบับที่หนึ่งของทางสอรสเลยนะฮะ
ครับ
ใช่ครับแต่ว่า
มีรายละเอียดบอกว่าห้ามเอารถบรรทุกเชื้อเพลิง แก๊สสารเคมีเข้าไปตามเส้นทางที่ว่ามาห้ามพกอาวุธอย่างหนังสติ๊กลูกเหล็กท่อนเหล็กดอกไม้เพลิงเข้าไปในพื้นที่ที่ว่ามานะฮะ
ครับ
ครับแต่พอมีการปิดถนนแบบนี้แล้วเนี่ยนะครับเขาก็เลยคิดกันว่าโอ้โหพอปิดถนนแบบนี้คนที่จะเข้าไปชุมนุมเขาเข้าไปยาก
ครับ
ใช่ฮะ
เข้าไปยากแล้วพอปิดเยอะขนาดนี้นะฮะวันนี้ก็เลยโอ้เหตุการณ์เนี่ยรถติดเนี่ยเป็นแบบนี้มาสองวันแล้วนะ
โอ้โหรถติดทั้งเมือง
ติดทั้งเมือง
นะติดตั้งแต่ตอนสายๆเลยนะฮะ
ใช่เพราะว่ารอบในที่ปิดเนี่ยมันเข้าไม่ได้มันก็เลยขยายวงออกมาด้านนอก
โอ้
โอ้โห
วันนี้จะมีคนบ่นรถติดกันเยอะมากนะไปถึงรอบนอกในเขตปริมณฑลด้วย
ใช่
นะครับนี่นะซึ่งวันนี้พลตำรวจตรีปิยะตะวิชัยผู้บังคับการตำรวจจราจรก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์สื่อนะครับในเส้นทางจราจรที่มีการปิดตั้งแต่ตอนเช้าเลยนะฮะถนนห้าสายรอบทำเนียบรัฐบาลนะครับ
ครับ
ก็คือถนนราชวิถีถนนราชดำเนินนอกถนนอู่ทองในถนนพิชัยนะครับ ที่ ต้องปิดนั้นก็เพื่อที่จะ เ、เคลียร์พื้นที่นะครับดูแลความสงบเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ ผู้สื่อข่าวก็ถามว่ามีการประสานกับแกนนำผู้ชุมนุมหรือเปล่านะครับก็บอกว่า ไม่ได้มีการประสาน
อืม
นะเพราะการชุมนุมแต่ละครั้งก็ต้องตกลงล่วงหน้าถึงพื้นที่และปริมาณผู้ชุมนุมวันนี้แทบจะไม่มีการประสานงานกันเลยนะครับ
ครับ
ก็ได้รับก็ได้รับคำตอบคร่าวๆจากแกนนำผู้ชุมนุมว่าเป็นความลับ
อืม
นะก็ไม่ให้ทางตำรวจรู้นะครับ
เออวันนี้โรงเรียนมัธยมสิบห้าแห่งที่อยู่ในสามเขตที่ประกาศพรบความมั่นคงก็คือ เขตพระนครดุสิตและป้อมปราบเนี่ยก็ปิดเรียนครึ่งวันด้วย
อืม
ครับ
แล้วก็ดูสถานการณ์นะครับวันจันทร์ ถ้าหากว่าสถานการณ์ยืดเยื้อผู้อำนวยการก็มีอำนาจในการสั่งปิดต่อได้
ครับ
นะ
อืมอืม
นี่แหละฮะเอาล่ะเดี๋ยวเราพักกันครู่หนึ่งเดี๋ยวกลับมาต่อเรื่องนี้
ครับ
ครับ
นะยังมีรายละเอียดเยอะนะครับพรุ่งนี้วันเสาร์นะครับเชิญครับ